เราก็จะ แกะออกมาได้แล้วนะครับ แกะออกมาได้เราก็ทำการเอา หัวที่เป็นทางเดียวกันนะครับ ตัวขั้วตัวนี้จะเป็นตัวบวก เราก็ทำการ อันเนี้ยสำคัญมากเลยนะครับ ถ้าใครยังไม่มีก็ไปซื้อกัน เพราะว่าถ้าไม่มีก็อย่าแพ็คเลย เพราะมันแพ็คยากมาก ถ้าไม่มีอะนะโอเค จึ๊บ เดี๋ยวเราก็จะมา balance กันนะครับ โดยใช้นี่เลย เหมือนอันนี้ อันนี้ผมก็กำลัง balance อยู่นะครับ ก็คือเอาขั้วบวกกับขั้วลบเนี่ยต่อเข้าด้วยกันนะครับ ทั้ง 5 ก้อนของแบตลิเธียม อันนี้เป็นแบตลิเธียมเนาะ ก็เดี๋ยวจะทำคลิปต่อไปว่าเอาไปทำอะไรนะฮะพอ balance แล้วเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะวนเท่ากัน วนเท่ากันเสร็จปุ๊บเราก็ติดพวก Active Balance เข้าไปด้วย มันจะได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นในการชาร์จนะครับ อันนี้ก็คือแค่ผ่านไปแค่1เดือนนะครับ แบตเตอรี่ยังโวลต์ไม่เท่ากันอย่างนั้นเลย ถ้าผ่านไปสักปีหนึ่งก็คงไม่ต้องพูดถึงนะครับ ถ้าไม่ได้ติด balance นะครับ เดี๋ยวทำการติดลวดตรงนี้เข้าไปนะฮะเพื่อที่จะให้มันสามารถที่จะ balance กันได้นะครับ ด้วยการขนานไปก่อน เพราะผมไม่มีบอร์ด balance นะครับ เดี๋ยวสั่งมา ผมลืมพูดไปนะครับว่าแผ่นนี้คือแผ่นอลูมิเนียมนะครับ แต่ว่าถ้าใครจะใช้จริงๆนะครับ แผ่นนิกเกิลน่าจะตรงความไอ้นี่กว่านะครับ ก็ลองดูกันไป นี่นะครับพอผมเอามาต่อขนานกันนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ว่าอันนี้ยังขนานไม่หมดลูกนะครับ ถ้าขนานหมดลูกจะต้องมีเส้นลวดตรงนี้ Link มาตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะเอามาติดต่อนะครับผม ด้านล่างก็ทุกคนจะสังเกตว่าอันนี้ก็คือขั้วบวกทั้งหมด ขั้วบวกทั้งหมดต่อเข้าหากันนะครับ แต่นี่ยังไม่เข้าหากันเนาะ เดี๋ยวจะมีสะพานตัวสายไฟโยงมานี่ โยงมานี่ โยงมานี่ โยงมานี่เนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะโยงมานี่ โยงมานี่ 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 โอเค แล้วเราก็มันจะกลายเป็นขั้วบวกขั้วเดียว แล้วเราก็จะทำการ balance ค้างไว้ 1 วันนะครับผมประมาณ แล้วเดี๋ยวเรามาวัดกันดูว่าทุกก้อนมีโวลต์เท่ากันหรือเปล่านะครับ ซึ่งตามทฤษฎีหรือว่าตามที่ใครต่อใครทดลองมาเนี่ย ก็จะเป็นไปตามนั้นนะครับ ก็จะทำให้โวลต์แต่ละก้อนนะเท่ากันนะครับ ตอนนี้โวลต์แต่ละก้อนไม่เท่ากันเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปตัดตัวนี้เพิ่มนะฮะ เจาะรูแล้วก็เอามาใส่ นะครับ นี่เราก็จะได้ตัว แบตเตอรี่แบบขนาด 10 แอมป์นะครับ ตรงนี้มันจะเป็น 3.2 โวลต์ ไม่ใช่ 10 สิ ขนาดนี้เนี่ย ถ้าอันนี้ขนาดมันก็ควรจะเป็นเท่าไหร่ ขนาดกันหมดเลย ก็คือตรงนี้มีอยู่ 5 ก็เท่ากับตรงนี้ 40 แอมป์แต่ 3.2 โวลต์แค่นั้นเนาะ ไฟโวลต์ต่ำไม่ค่อยอันตรายนะครับ แต่แอมป์เยอะก็อันตรายอยู่ดีนะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันด้วยตัวโวลต์มิเตอร์ตัวนี้ว่ามันเท่าไหร่ อันนี้ขั้วลบ โอเค หนีบเข้าไป ก็เอาไปติดกับ ขั้วบวกอึ๊บ ขึ้นไหมขึ้นกลับหัวตอนนี้ทั้งแพ็คมีเฉลี่ยรวมอยู่ 3.31 นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเราจะให้มัน balance เองนะฮะด้วยอะไรก็แล้วแต่ ตามนี้เลยเอาละครับอันนี้ก็คือเซลล์ที่เราทำการขนานกันเนาะคราวที่แล้ววันนี้ก็คืออีกวันหนึ่งนะครับแต่เสื้อผ้าชุดเดิมเพราะว่ามีเหตุการณ์นิดหน่อยนะครับผมคราวนี้เรามานี่ตรงนี้ 3.2 นะครับเดี๋ยวเรามาวัดเซลล์กันว่าแต่ละเซลล์เนี่ย มีค่า 3.2 ตามที่ ตัววัดโวลต์ของเราวัดได้หรือไม่นะครับ 3.32 นะครับเดี๋ยวเรามาวัดให้ดูกัน <coughs> นี่เนาะ 3.30 นะ 3.30 อันนี้ 3.32 3.31 นะฮะ 3.31 โอเค 3.31 3.31 3.31 แล้วก็ 3.31 ไง สุดยอดเลยเนาะแค่วิธีอันนี้คือวิธีการที่แบบไม่ได้พึ่ง balance เลยนะไม่ได้พึ่งตัว balance เซลล์ที่เป็นตัว active หรือ passive balance เลยนะฮะอันนี้แค่เราแค่ต่อเหล็กเนี่ยผมใช้อลูมิเนียมนะครับเจาะรูอย่างที่ทุกคนเห็นไปก็สามารถที่จะ balance ได้แล้วอันนี้ก็คือ balance ไว้1วันแต่ยังไม่ถึง1วันดีเดี๋ยวผมปล่อยต่ออีกหน่อยแล้วเดี๋ยวเรามาประกอบแบตให้อนุกรมกันทุกก้อนนะครับเดี๋ยวนะให้อนุกรมเนี่ยนะครับให้ขนานกัน2ก้อนอย่างเงี้ยแล้วก็อนุกรมต่อกันนะครับมันจะได้เป็น 4S ที่มีขนาด2เซลล์แล้วก็อนุกรม4เซลล์เดี๋ยวผมจะมาทำโอกาสหน้านะครับ